ขนมจีนค่ะ
แซ่บบ่
เดี๋ยวอีก2 วันก็มาส่งของให้เฮียสันแล้วเนี่ย
แซ่บ
โอ้แซ่บไหม
อร่อย
ทั้งลูกชิ้นไส้กรอกทั้งไก่
นี่เขาเรียกอะไร
จัดเต็มเลย
ขนมจีนน้ำยาไก่
ไม่มีใครมาส่งเลยโอ้
แล้วนี่เรียกอะไรเนี่ย
อันนี้ส้มตำ
ส้มตำของใคร
ของ ครัวอีสานบ้านไร่เอง แซ่บระเบิดระเบ้อ
อาทิตย์หนึงก็ประมาณ 3 ตันอ่ะ
โอ้โห พูดยืดอะไรวะเนี่ย ทำไมแดงจัง
น้ำยาไก่
จ้าจ้าจำ
เหรอ
สูตร
ไอ้มากินข้าวยัง
กล้วยสามพันไร่
ลุง
กินกับอะไร
สัน
บ้านทุ่ง กินแล้วทุ่งกับลุงสันเนาะ
เออเห็นรถยัง รถที่ส่งให้ดูอะ
โอ้
รถอะ โอเคไหมล่ะ
อากาศอร่อยมากเลย
อร่อย กินแกมเหล้าแซ่บ
เหล้าอะไร ยกเหล้าด้วยดิ
มันเดี๋ยวคุยกับแกเองเดี๋ยว
เหล้าขาว
น่าจะได้อยู่
เอ้ยเอาไม่ถึง เนี่ย
ยี่ห้ออะไร เหล้าขาว
เหล้าขาว
โอ้กินเหล้าขาวเงี้ย โอ้ทำไมหน้าตาถึงขาวสวยอย่างนั้นอ่ะ
เหล้าขาว
ไม่เดี๋ยวอาจจะคุยกับแกเอง
โอ้ยเหล้าขาวบำรุงผิวหนา
มันน่าจะได้อยู่มั้ง
กินหลายๆหังบำรุงหลาย
เออ
แซ่บ
ใช่ป้าอะไร
โอเค
บอกได้
เดี๋ยวคุยสายไปทุ่ง ไอ้คุยสายมาไล่กินขนมจีนวันนี้
เพราะว่ามันมีใบร่วงเงินเดือนมีอะไรอยู่นะมันไม่ซีเรียส
วันนี้กินขนมจีนแก้มเหล้าจ้ะ
จ้า
หรอก
ขอบคุณชมยัง
อย่างมากก็
ขอบคุณค่ะมาเด้อค่ะกินน้ำกัน
ให้แม่ซื้อให้แล้วก็ป้าค้ำได้อะ
กินขนมจีนแก้มเหล้าค่ะแซ่บแซ่บ
ให้ไปเป็ดซื้อให้ป้าค้ำให้ก็ได้ไม่ซีเรียส
ขอบคุณค่ะที่ชมคลิป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม